รถป๋าเฟรม90องศานะครับ พร้อมแข่งทุกระยะทุกสนามผลงานการันตีอยู่เนี่ยเป็นไง โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับมีพบกับผมเฟิร์ส เซอร์เวย์เช่นเคยครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ รถป๋าเฟรม90องศานะครับ ก็ บอกแล้วว่า1,000 ไลค์เดี๋ยวจัดให้เลยก็เนี่ยตอนนี้เสร็จเป็นคันเรียบร้อยแล้ว พร้อมแข่งทุกระยะทุกสนามก็เดี๋ยวพามาดูคร่าวๆกันรถ เนี่ยอันนี้คือรถคันนี้คือทำใหม่ทั้งคันเลยนะใหม่ทั้งหมดยกเว้น ท่อก็คือว่าที่ยังไม่ได้ใหม่คือว่า step พวกผมคือว่าเสียบไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่างทำท่อจะมาปรับท่อให้หน้างานก็ แรงไม่แรงไม่รู้ ผลงานการันตีอยู่เนี่ยไง ไม่ได้ขิงนะ ไม่ได้ขิงนะอ่ะก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่งเสร็จวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวพา ไปแข่งเลยเดี๋ยวพาไปแข่งที่สนามเจ้าเงาะที่ชลบุรีนะทุกคนเป็นงานเกตงาน250เมตรแต่คันนี้ตั้งใจทำไว้ แข่งงาน1,000 เมตรแต่เนี้ยเจ้าของเฮ้าไงก็อยากจะพักคันเหลืองกับคันส้มไว้บ้างก็คือว่ารถมันแบบ ถ้าเป็นคนก็คงเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมาก6 เดือนแข่งไม่ได้พักไม่ได้หยุดได้หย่อนนะ ก็อยากจะพัก2 คันนี้ไว้ก่อนก็คือว่า เดี๋ยวไล่หาข้อมูลตัวเลขใหม่แล้วจะออกไปสู้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้กลัวนะแต่คือว่าอยากจะพักที่เฉยใน2 คันนี้คือว่ามันเก่ามากแล้วเครื่องยนต์มันสึกหรอมากแล้วก็นี่รถป๋าเฟรมพามาดูคร่าวๆเลยนะ มาเข้ามาใกล้ๆรถคันนี้หลายๆคนอ่ะอาจจะดูไปหลายรอบแล้วแต่ว่ารถมันไม่เป็นคันสักทีนะแต่ว่าวันนี้เป็นคันแล้วก็เหมือนเดิมถังอย่างที่บ่าวรีวิวไป โช้คหลังระยะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเนี่ยดูล้อลื่นมา แต่โซ่แม่งกระโดดสเตอร์หน้ามันยังไม่ค่อยดีอันนี้ก็ ให้ดูเฉยๆก่อนว่าสภาพรถเสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งที่สนามก็คือว่าคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้ก่อน ให้ดูคร่าวๆไปก่อนว่ารถคันนี้ไปถึงไหนแล้วทำสภาพไปถึงไหนแล้วแต่คลิปนี้น่าจะจบเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกับการรีวิวนะคือไม่ได้มีอะไรแล้ว แต่ถ้าป่าเขาจะไปรีวิวเรื่องเขาไปดูช่องเขาไปบ้างก็คือว่าก็ช่องหมายถึงว่าช่องผมเนี่ยก็คือว่าจบแค่คลิปนี้รีวิวก็ไม่มีอะไร มือเบรกก็จะเป็นปกติบางคนเขาจะซื้อเป็น มือเบรกเวฟอาร์บ้างอะไรบ้างแต่ผมใช้มือคลัตช์มาดูใกล้ๆนี่ผมใช้เป็นมือคลัตช์ อันนี้เป็นมือคลัตช์เก่าๆเก็บหลังอู่มาใส่นะดู ดีดโคตรแรงอ่ะ ใช้เป็นมือคลัตช์ปกติหลายคนถามเฮ้ยพี่มือคลัตช์มันอยู่ข้างซ้ายไหมเหรอก็คือผมเอาข้างซ้ายมาเนี่ยแล้วกลับทางให้มันอยู่ข้างขวาแล้วก็ใช้สายเบรกเดิมอะไรเดิมเนี่ยดูดุมเนี่ยดูดุม คนถามหาเยอะนะดุมแบบนี้ดุมที่มันกึ่งเงาอะกึ่งเงาอะแต่คือว่าผมไม่อันนี้ที่มันดูเก่าๆอะเพราะว่ามันจอดไว้นานจัดทำไว้นานจัด ผมไม่ได้ทำขายนะถ้าใครอยากได้ให้ซื้อดุมเดิมแท้มาหนึ่งลูกแล้วก็เอาไปให้ช่างที่เขารับกัดกึ่งอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าพี่กัดลายธรรมดา แต่ขอเป็นกึ่งเงาได้ไหมพี่เนี่ยเขาจะจัดมาให้แบบนี้พูดง่ายๆดุมกระจกอะถ้าใครแต่งรถยุคแบบยุค 90 รู้เลยว่าดุมกระจกเป็นไงอะไรเงี้ยก็ล้อก็เหมือนเดิมทีมงานผมไม่ใช้ล้อยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนี่ล้อที่แชมป์มั่นใจ วงล้อเอสตอง วงล้อที่แชมป์มั่นใจอวยหน่อยอวยหน่อยเขาดันแล้วอยู่ <laughs> ก็ยางเนี่ยดูยางเนี่ยยางสลิก เห็นปะหาซื้อไม่ได้นะอย่างนี้อยากได้ทำเองเลย ดอกไม่มีเลย ก็สาเหตุที่ผมทำอะไรคนอาจจะหลายคนถามผมมาเยอะนะพี่ทำไมต้องเจียยางเจียแล้วได้อะไร ผมว่ามันเป็นความสบายใจนะสำหรับผมมองว่า พอมันไม่มีดอกเนี่ยมันก็จะไม่ดูดพื้นพอมันไม่ดูดพื้นเนี่ยรถก็จะลอยตัวได้ไว มันก็มีผลความแรงเหมือนรถคนเหมือนคนคิดมากคนบ้าวันๆไม่ทำอะไรทำแต่รถเนี่ย ก็เบาะ ตอนนี้ผมก็จะใช้เป็นเบาะเนี่ยเจริญผลชลบุรีหมดแล้วตอนนี้นะมีหลายตัวใครอยากได้ทักมาได้นะใบละพันนิดๆแล้วก็สำหรับอะไรรถเชงผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มลงแล้วหาทุนอยู่กำลังจะทำอู่เริ่มมีพวกอะไร มาสต็อกไว้แล้ว ปกติจะไม่มีสต็อกสั่งแล้วต้องรอใช่ป่ะแต่ตอนนี้ผมเริ่มเอาของมาสต็อกแล้วกำลังหาทุนทำร้านทำอะไรให้มันดีๆอยู่เดี๋ยวดูพื้นดิดูพื้นดิมีใครใจดีวะ มีใครใจดีสปอนเซอร์ให้หน่อยวะ ถ้ามีใครใจดีจะสปอนอยากจะสปอนเซอร์แอร์กับพื้นเนี่ย inbox มาเลยนะ <laughs> ก็คันนี้ สเต็ป1,000 เมตรใช่ไหมแต่ว่าเปลี่ยนใจเอาไปแข่ง250 เมตรก่อนเดี๋ยวพามาดูสเตอร์ อ่ะเนี่ยเราตั้งใจทำรถ1,000 เมตรใช่ป่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนใจมาทำรถ250 เมตรก่อนเพราะว่างาน1,000 เมตรมันอีก 4-5 เดือนเลยก็อยากแข่งก่อนอยากเอารถไปลงพื้นดูอยากให้น้องๆดูแบบว่ากลัวน้องๆจะรอนานก็เอาไปแข่ง250 เมตรก่อนนี่สเตอร์ ตอนนี้ใช้เป็นสเตอร์13 13อะไรวะ13 25เมื่อกี้ไป test มาก็รถมันตัดเยอะเดี๋ยวไปลองลงพื้นสนามจริงดูว่าเป็นยังไง ว่ามันตัดพอไหม มันมีความเร็วที่จะสู้ได้ไหมแต่สนามนี้นะผมบอกก่อนเลยว่า ผมไม่ได้คาดหวังมันเป็นสนามแรกของผมของรถคันนี้ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ก็จะทำให้เต็มที่ทำให้ดีสุดประมาณนี้นะทุกคนรถคันนี้ก็คือเดี๋ยวไปแข่งเสร็จปุ๊บกลับมาเดี๋ยวจะมาเก็บน็อตจะใส่น็อตเลสกึ่งมือทั้งคันเลยแล้วก็ส่งงานให้ป๋าไป ให้ป๋าไปทำคลิปที่บ้านก่อนแล้วใกล้ๆเดือนสัก เดือนตุลาจะให้ป๋ารถกลับมา เพราะจะเอาไล่ไว้แข่งงานบุรีรัมย์1,000 เมตรป๋าขอไว้ว่าให้เอาคันนี้แข่งงาน1,000 เมตรหน่อย ก็สำหรับใครที่ติดตามฟ้าครึ้มของป๋าเฟรมอยู่นะตอนนี้มันไม่ใช่ฟ้าครึ้มแหละ
ฟ้าอะไร
ไม่รู้ป่าจะตั้งชื่ออะไรใหม่นะแต่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินทั้งคันเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปรอดูว่าป๋าจะตั้งเป็นชื่ออะไรนะก็สำหรับใครที่ติดตามรถคันนี้หรือชื่นชอบรถคันนี้อยู่ก็ฝากติดตามช่องผมและช่องป๋าเฟรม90องศาด้วยก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ